ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะฮะและวันนี้ผมก็ต่อ Navano Quantum เสร็จแล้วนะฮะตัวนี้ใช้เวลาต่อนานมากเลยนะฮะมันไม่ได้ต่อยากนะพอดีผมติดธุระส่วนตัวนะครับก็เลยมาต่อหยุดต่อหยุดนะครับก็เลย โยกโยกโยก เนี่ยครับบ้านผมนะติดถนนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไปได้ยังอ่ะก็คือตัวเนี้ยผมไม่ค่อยมีเวลาต่อมันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมติดธุระส่วนตัวนะก็เลยช้าไปหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้จริงๆมันควรจะเสร็จนานแล้วล่ะทีนี้ว่าผมก็ถ่ายคลิปตัวเนี้ยแล้วผมก็บางทีผมก็ลืมว่าเฮ้ยตัวนี้มันต่อยังไงเพราะมันต่อหยุดนึกออกไหมมันใช้เวลา 2-3 วันเนี้ย ก็เลยมีการถ่ายทำคลิปที่ต้องซ่อมคลิปด้วยเพราะว่าพอเอามาจับถ่ายรูปแล้วว่าก็มาเจอปัญหาอ๋อตรงนี้นี่หว่าตรงนี้นี่หว่านะครับคลิปนี้ก็เลยจะตัดไปตัดมาหน่อยนะเพราะมีการถ่ายซ่อมนะครับ <laughs> เหมือนถ่ายหนังเลยมีถ่ายซ่อมด้วยอ่ะก็ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับเหมือนเดิมนะครับผมจะสรุปสั้นๆไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะว่าตัวเนี้ย การประกอบไม่ยากครับเนื้อพลาสติกถือว่าสวยนะฮะจุดขยับใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ แต่ชิ้นส่วน หลุดง่ายไปหน่อยเท่านั้นเองนะฮะ กาวได้กาวเลยตัวนี้นะครับอ่ะก็สั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าอยากฟังรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ ก็ชมคลิปต่อกันได้เลยนะครับแต่ก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง Gunplaman ด้วยนะฮะ เอาละฮะเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับว่าตัวนี้มัน มีอะไรบ้างดีกว่านะครับอย่างแรกก็ขอนำเสนอ Action Base ก่อนเลยนะครับนี่ Action Base มันนะครับหน้าตาก็เหมือนพวก Action Base ที่เป็นเวอร์ชัน Metal Build ทั่วไปนะฮะ แต่ที่ไม่เหมือนตัวอื่นก็คือไอเนี่ย มันมีแถมมาให้เนี่ย มันเอามาเล่นกับอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ยมันเหมือนมันหนีบได้ตรงเนี้ยแต่ผมไม่รู้มันเอามาเล่นกับอะไรนะฮะมันมีข้อขยับเยอะนะ บิดขึ้นบิดลงได้เยอะนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันใช้กับอะไรอะนะฮะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะฮะ อ่ะก็พับเก็บไปก่อนนะครับไม่ได้ใช้แล้วก็อีกอันนึง ที่เอามาเล่นกับ Action Base ก็คือ นี่เลยอนุภาพ GN มันเนี่ยฮะที่ว่ามันต้องมาติดกับตัว GN bit นะครับ6อันตรงนี้นะฮะแล้วมันจะเกิดเป็นวงแหวนได้นะครับวงแหวนนี้ในอนิเมะเดี๋ยวก่อนเสียบไปดูก่อนมันเสียบตรงนี้ นะครับ เสียบไปปั๊บนี่ มันก็จะมีแกนขาให้ใส่เนี่ยสามารถพับองศาได้นะครับ อยากให้มันเป็นยังไงนะฮะ ผมก็พับให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ก็ไอตัวเนี้ย มันเป็นเหมือนกับว่า พอมันสร้างอนุภาพไอ้กลมๆเนี่ยขึ้นมานะครับ ขออภัยนะ ไม่รู้มันชื่ออะไร มันก็ทำหน้าที่โดยการเป็นชิลได้นะ ป้องกันการโจมตีนะครับ แล้วก็ยัง warp ได้ด้วย แม่งกันดั้มมี warp อะสุดตีนแหละนะครับ ตัวนี้ มันจะขี้โกงไปไหนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ จริงๆมันจะมีแผ่น แปะกันรอยมาหนึ่งแผ่นผมแกะออกไปแล้ว ผมอยากรู้ว่ามันจะใส่แค่ไหน ดูรวมๆมันก็สวยดีนะฮะ นะว่าไหม ก็ Action Base นะครับ มีแค่นี้นะ นะฮะ แล้วต่อไปก็เป็นในส่วนของมือนะครับ มือที่มันให้มาสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะมีมือที่เป็นมือแบแล้วนะครับ คู่หนึ่งนะครับ ติดอยู่ที่หุ่นนะครับ ไปยืนก่อนนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นมือที่เป็นกำหมัดแบบตันๆนะฮะ นี่อีกหนึ่งคู่นะครับ จับอาวุธไม่ได้นะครับ คู่หนึ่ง นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นมือที่เอาไว้ถืออาวุธนะฮะนี่ ก็จะเป็นแบบ Master Grade ทั่วไปนะครับ ก็คือ 3 นิ้วล็อกนะครับ ขยับนิ้วชี้กับนิ้วโป้งแยกกันแค่นั้นเองนะครับ และเดือยตรงเนี้ยมันมีเดือยอยู่ตรงกลางมือเห็นไหมฮะทั้ง2อันนะฮะ ก็อันนี้เอาไว้เสียบกับอาวุธนะครับ ซึ่งผมลองแล้ว อันนี้ค่อนข้างแน่นนะ ถือว่าถืออาวุธได้อะ มือเนี้ยถืออาวุธได้นะครับ ไม่เหมือนมือของ DABAN ไอตัว ซอสไออะไรนะตัวอิมเพลตัวอิมเพล นะถืออาวุธไม่ได้นะครับ อันนี้ถือได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกนะฮะ อุปกรณ์ที่จะให้ดูต่อไปนะครับ ก็คือ GN Shield นะครับนี่นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คือตัวนี้มันจะเป็น เหมือน backpack นะครับ แต่ว่าเวลาที่ติดตั้งแล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่ทางหัวไหล่ ด้านซ้ายมือนะครับของ Double O Quantum นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย GN Bit นะครับ อีก 6 อันนะครับ ก็คือไอ้เขียวๆนี่นะฮะเดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดูเลยนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ 1 อันนะครับ อันนี้อันที่2นะครับ และอันนี้ก็อันที่3นะครับ แล้วก็อันที่4นะฮะ ก็คือ เนี่ยมันมีอยู่4อันก็จริงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันซ่อนอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับนี่ เราต้องถอดตรงนี้ออกมา ทีนี้มันจะได้6อันแล้วนะครับ มันจะมีอันยาว2อันนะครับ แล้วก็มีอันขนาดกลาง2อันนะครับ แล้วก็สั้น2อันนี่นะครับ เป็น6อัน ก็คือทั้ง6อันตรงเนี้ยมันเอาไปเล่นกับตัวที่เป็นวงแหวนนะครับ ที่ผมได้ถ่ายรูปไปให้ดูแล้วก่อนหน้านี้นะครับ โอเคเนาะ อ่ะแล้วก็ชิ้นต่อไปที่จะให้ดูก็คือ GN Sword Fight ก็อันนี้นะครับมันจะเป็นทั้งดาบแล้วก็เป็นทั้งปืนนะ ดาบก็คือเป็นแบบเนี้ยเป็นดาบนะครับ แล้วถ้าเกิดมันจะเป็นปืนอ่ะมันจะต้องเอาไอ้ตัว ที่ติดกับ GN Shield มาเล่นนะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะขั้นแรกก็คือเราก็ ทำอย่างนี้ก่อนเปิดขึ้นก่อนนะครับ ขยับนี้ลงมานะครับพับอันนี้ขึ้นไปมันจะเป็นปืนแบบนี้ นะฮะแล้วเราก็บิดนะครับบิดอันนี้ปึ๊บนี่ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ วางไว้ก่อนนะครับให้เราถอด GN Bit เนี่ย ไอ้พวกนี้ออกมาให้หมดเลยทั้ง4อันนะครับ ถอดออกมา ทีนี้เราจะเหลือแค่อันนี้ด้วนๆนะฮะ มันเป็นเหมือนตัว ไอโอเลเซอร์นะจำได้ไหมมันจะเหมือนตัวโอเลเซอร์นะครับอันนี้ ก็จากข้อมูลนะครับตรงนี้มันจะมี GN Drive แอบอยู่1อันนะฮะนี่นะครับ ซึ่งถ้าตามอนิเมะแล้วเนี่ยถ้ามันได้เข้าไปรวมกับ GN ที่อยู่ที่ตัวมันข้างหลังนะแบบเนี้ยนะครับมันจะเกิดอานุภาพอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งค่อนข้าง เป็นโหมดที่ค่อนข้างโหดอะฮะ ใครอยากรู้ก็ไปหาดูเอาไว้กันเพราะว่าไอ้ภาคเสริมภาคนี้ผมไม่ได้ดูนะครับ เราก็มาต่อกันที่อาวุธนะครับนี่ ขอให้มันชัดๆหน่อย ก็ขั้นตอนแรกก็คือเราเอา GN5 มานะครับ วางอย่างนี้นะถืออย่างนี้นะฮะ เอาไอ้อันยาวก่อนนะครับ เอาอันยาวก่อน มาเสียบเข้าไปกับตัว สีเขียวๆเหมือนกันเนี่ย ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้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  นะฮะเสียบเข้าไป เขายังเข้าแล้ว เหมือนไม่เข้าเลย ไม่เข้า นี่ฮะมันต้องเข้าตรงเนี้ยจะเห็นไหม มันเหมือนมีบ้างเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เอาเข้าไป โอ้ยมองไม่เห็น เอา อันนี้ผมมองผ่านกล้องมันกดไม่เห็นนะฮะก็คือมันต้องเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็เอาอันยาวอีกอันนึงมาประกบเข้าหากันนะครับ นี่เลย นะฮะ จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาอันเล็กมานะครับมาเสียบเข้าไปตรงนี้ คือไอ้ตรงด้ามสีดำตรงนี้มันเหมือนจะมีร่องอยู่เล็กๆนะฮะให้เอาอันเนี้ย ใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะคือคุณจะมากดทางนี้ไม่ได้นะคุณต้องสไลด์เข้าข้างๆแบบนี้ครับ มันถึงจะอยู่นะฮะผมก็โง่อยู่พักหนึ่งกดต้องนานทำไมไม่เข้า นะฮะ ใส่เข้าไปแบบนี้ปึ๊บนี่เสร็จแล้วนะครับ GN5 แต่พอรวมกันอ่ะมันเรียกว่าอะไรวะ อะไร แป๊บหนึ่งเปิดดูก่อน ไปหาชื่อมาแล้วนะครับมันเรียกว่า Quantum Sword นะฮะโอ้โห แม่งใหญ่มากเลยด้วยใหญ่กว่าตัวมันตั้งเยอะนะฮะแม่งท่าทางจะโหดน่าดูนะครับก็คืออันนี้มันยังสามารถขยับออกมาได้นะครับแบบนี้นะ เฮ้ยขยับไปดูสิ คือมันก็ยังเล่นได้นะฮะนิดหน่อยนะฮะ แบบนี้นะครับ นี่ โอ้ยโอ้โหแม่งหลุด คือ มันหลวมนะฮะตัวนี้ เอาจริงๆอ่ะผมว่าก็คงไม่มีใคร ทำแบบนี้แล้วให้มันถือหรอกผมว่ามันเปลืองเนื้อที่ตู้เนาะ โคตรจะใหญ่เลย นะฮะใหญ่กว่าตัวมันเท่าหนึ่งเลยนะฮะ นี่เลยหน้าตา ควอนตัมซอสนะฮะนี่ โอเคนะครับ ขอจบประมาณแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ต่อไป เรามาดูอันนี้กันดีกว่านะฮะ เราก็มาถึงอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับที่เป็น backpack ที่ติดตั้งอยู่ทางด้านขวามือของมันนะครับแบบนี้นะฮะ ไออันเนี้ย ผมพยายามไปหาชื่อมันอะผมไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับ <laughs> ไม่รู้จริงๆนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกไว้ทีนะฮะ ก็ไออันเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบอาวุธได้ทั้งหมด5รูปแบบนะครับก็คือรูปแบบที่1ก็คือเป็นเหมือนเนี่ยที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนชิลอะไรสักอย่างนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เริ่มเลยนะครับการเปลี่ยนรูปแบบ เป็น ดาบนะครับก็ง่ายๆเลยคือ ให้เราถอดอันนี้ก่อน ไอเนี้ยมันเอาไว้ติดกับ backpack นะฮะเราจะไม่ใช้มันเวลาเป็นอาวุธนะครับถอดมันเก็บไปเลย นะครับ แล้วก็ให้เราดึงอันเนี้ยเล็กๆอันนี้ก่อนนะอันหนึ่งนะปึ๊บออกมานะครับกลับด้านเสียบขึ้นไป ครับ นี่ นะได้หน้าตาอย่างนี้นะ แล้วก็ดึงไอ้นี่ขึ้นมาปึ๊บ เป็นด้ามดาบ ก็คือเสร็จแล้วครับ <laughs> ง่ายๆนะครับรูปแบบที่1นะ นะครับแล้วต่อไปก็เป็นรูปแบบที่2นะครับ รูปแบบที่2มันจะเป็นลักษณะเหมือนจะเป็นอาวุธปืนนะฮะผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเรียกว่าอะไรนะอ่ะดูเลย ให้เราถอดไอ้นี้ออกก่อน นะครับ ทั้ง3อันเลย ปึ๊บ นะฮะ และให้ถอดอันนี้ออกมานะครับ พอถอดออกมาแล้วนะ ให้เอา อุปกรณ์นะครับไม่ใช่สิให้เอาชิ้นส่วน D1 นะครับ D1 หน้าตาเล็กๆอย่างเงี้ยเสียบเข้าไปด้านในนี้นะครับ นะเอาเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ อ่ะผมเสียบกลับเข้าไปแล้ว มันจะโผล่ออกมาหน่อยนึงใช่ไหมฮะ และก็ติดกับมันเข้าไปที่เดิมก่อนนะครับตรงนี้ ก็พอเราเอาอันนี้เสียบกลับเข้าไปแล้วนะฮะ ให้เราเอาไอ้สามอันเล็กๆอ่ะกลับมาเสียบคืนนะครับโดยหันด้านสีขาวนะฮะเข้าไปเสียบมันจะมีรูอยู่เห็นไหมฮะสีขาวเนี่ยเพราะปกติตอนแรกมันเสียบอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ให้เราเสียบแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็อีก2อันนะครับเมื่อกี้มันเสียบอยู่ท่านี้ใช่ไหม แล้วก็เอากลับมาเสียบเอารูเนี้ยมาเสียบแทนแต่เสียบกับสีขาวด้วยกันนะครับ คือเลื่อนลงมาหน่อยนึงนะเลื่อนลงมาหน่อยนึง แบบนี้ และก็แบบนี้นะครับ อ่ะนะฮะยังไม่เสร็จนะให้เราโยกสีเขียวออกมา ก็คือเนี่ยเสร็จแล้วแต่ถามว่าเอาเก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อน แต่ถามว่ามันใช้งานยังไงคือมันจะกลายว่าตรงนี้คือด้ามถือนะครับมันจะถือแบบนี้ นี่นะฮะ มันจะเป็นเหมือนเอาไว้ยิงได้นะครับมันไม่ได้เอาไว้ฟันนะ นะครับเป็นอาวุธโจมตีระยะไกลนะฮะ นี่คือรูปแบบที่3ใช่ไหมโอเคนะครับต่อไปรูปแบบที่4นะ ก็รูปแบบที่4นี่คือจะทำยากหน่อยนะครับ ก็ขั้นตอนที่1คือพับเก็บก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็ดึงออกมาโอ้ยแน่นว่ะ <laughs> นะครับดึงออกมาให้หมดเลยทั้ง3อันเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการดึงชิ้นนี้ออกมานะครับ นี่นะฮะ ดึงชิ้นนี้ออกมาเลยนะครับ เสร็จปุ๊บจะเป็นขั้นตอนที่ยากสุดนะครับ ให้เราเอาชิ้นส่วน D2 นะครับจากแผงมานะฮะเสียบกลับเข้าไปตรงนี้ครับ เสร็จแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วอาวุธมัน มันก็เล่นง่ายดีเหมือนกันนะนะฮะแล้วก็รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือให้เราเอา ไอ้ D2 เนี่ยออกก่อนนะครับปึ๊บนะฮะเอาอันเนี้ยมาอันหนึ่งนะครับเสียบกลับเข้าไปที่เดิมนะ ตรงนี้ หันด้านนี้นะฮะเมื่อกี้ผมหันผิด นี่นะฮะแล้วก็โยกอันนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วเป็นปืน อีกแล้วปืนอะไรมึงวะเนี่ยเล่นง่ายไปไหมอ่ะมันก็เหมือนในอันก่อนหน้านี้เปล่าวะเพียงแค่เอาข้างๆออก <laughs> นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วต่อไปก็สุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้วนะเอานี้วางไว้ก่อนนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับเอาไอ้2อันที่เหลือเนี่ยนะครับ มา กับหัวกับหางกัน นะครับแล้วก็เสียบกัน นี่ครับอันสุดท้าย <laughs> เล่นง่ายเนาะ นะครับก็เท่ดีนะครับเวลาถือก็ถือตรงรูนี้เนี่ยถือตรงนี้ใช่ไหมตามรูปอะ ตามรูปมันจะประมาณนี้นะครับถือประมาณนี้นะ โอเคเนาะ จริงๆอ่ะมีสุดท้ายอีกนะคืออะไรรู้ไหม อ่ะเนี่ยอันเดียวแม่งก็เป็นอาวุธแล้ว เนี่ยถือแม่งอันเดียวก็เป็นอาวุธแล้วนะครับเนี่ยถือประมาณเนี้ย อาวุธมันเหมือนจะเยอะนะครับแต่แม่งจริงแล้วแม่งก็ใช้อยู่แค่เนี้ยวนๆมานะครับ ก็หมดไปแล้วครับกับอาวุธนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Double O Quantum เนี่ยตอนที่มันใช้โหมดอะไรนะ Quantum Burst อ่ะมันจะเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวผมก็ทำการแปลงร่างมันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแปลงกลับให้ดูดีกว่านะครับ นะโอเค เอาละฮะทีนี้ผมก็จะ ให้ดูในโหมดนี้แล้วกันที่เขาเรียกกันว่า Quantum Burst นะครับก็คือมันเป็นการที่จะปลดเกราะออกทั้งหมดนะฮะแล้วก็ไอ้เขียวๆเนี่ยตามข้อต่อเนี่ยมันจะยืดออกมานะฮะก็โหมดนี้มัน ในแอนิเมชันมันเหมือนก็จะเป็นโหมดที่ปลดปล่อย GN อะไรของมันเนี่ยผมจำไม่ได้นะฮะ ก็เนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับหลักๆก็คือหน้าอกนะฮะจะยืดออกมาแบบนี้นะแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ยืดนะ ไอ้ตัวนี้มันใช้เปลี่ยนเอานะครับมันเอาอันนี้ออกแล้วก็เอานี้กลับเข้าไปนะเดี๋ยวผมจะใส่คืนกลับไปให้ดูทั้งหมดเลยแล้วกันอ่ะก็ให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับว่า ในจุดที่มันเป็นลูกเล่นของตัวมันนะครับก็จะให้ดูตรงหัวไหล่ก่อนนะครับหัวไหล่ชิ้นนี้มันเปิดได้นะฮะเราก็แค่ทำการกดเก็บกลับเข้าไปได้ที่เดิมนี่ นะครับ1จุดแล้วนะจุดที่2ก็จะเป็น ข้อ เขาเรียกอะไรข้อพับตรงข้อศอกเนี่ยชิ้นเนี้ยมันสามารถขยับได้นะฮะ เราสามารถ พับเก็บลงไปได้นะครับแบบนี้นี่นะฮะ แล้วก็จุดที่3ก็จะเป็นจุดที่3ก็จะเป็นหัวเข่านะครับนี่เวลาพับแล้วมันจะเหมือนข้างนี้นะฮะเราก็ทำการพับมันเลย ปั๊บนี่เข้าที่แล้วนะฮะ แล้วก็อันที่4เนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าที่ได้แต่เราต้องเปลี่ยนไอ้เขียวๆก่อนนะครับ แล้วก็ตรงข้อเท้านะฮะข้อเท้าตรงนี้มันก็โยกได้นะเก็บกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงข้างหน้าก็โยกได้นะฮะเก็บกลับเข้าไปเก็บกลับเข้าไปนะครับ อันนี้คือเราเก็บไปหมดแล้วทีนี้เราจะเปลี่ยนไอ้เขียวๆเนี่ยกลับไปเป็นร่างควอนตัมนะครับธรรมดานะเอา หลุดเลยไม่เป็นไร เราก็ทำการดึงพวกนี้ออกให้หมดเลยนะฮะสีเขียวๆ4อันเนี้ย เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย1นะครับ2แล้วก็3นะครับ แล้วก็4นะอ่ะ ขอวางไว้ก่อนอ้อ หน้าอกด้วยนะครับดึงหน้าอกด้วยนะครับดึงหน้าอกออกมา ออกสิ นี่มันก็จะออกมาทั้งยวงเลยนะครับเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เป็นของเดิมมันเนี่ยเสียบกลับเข้าไปนะฮะก็เริ่มจากชิ้นแรกเลยนะครับเอาหน้าอกใส่คืนไปก่อนนะครับหน้าตามันจะประมาณนี้นะ แล้วก็ติดกลับเข้าไป หาเหลี่ยมก่อน คืออันที่จริงอ่ะไอชิ้นขาวๆเนี่ยมันเปิดได้นะแต่ผมอ่ะดันไปเหลาไอ้ตรงที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนเขี้ยวที่ล็อกมันอ่ะผมไปเหลามันผมก็เลยต้องใช้กาวติดมันแทนนะครับชิ้นนี้ อ่ะใส่คืนไปก่อน มันจะมีทางของมันอยู่นะดูดีๆนะ มันจะมีเห็นไหม มันจะมีเหมือนเป็นล็อกของมันอยู่นะครับให้ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกมันนะ ถ้ายังหมุนได้แปลว่าใส่ไม่ลงล็อกนะ มันต้องหมุนไม่ได้อ่ะ นี่เลยเข้าล็อกแล้วแล้วก็ปิดไอ้ขาวๆนี่มานี่ นะครับแล้วก็อันที่สองก็เป็นตรงแขนนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับมันจะมี ร่องตรงเนี้ยสี่ร่องก็คือเราต้องเอาไอ้ชิ้นสีเขียวที่มีทั้งหมดสี่ร่องเหมือนกันอะเป็นคล้ายๆกับเป็นเขี้ยวมันเห็นไหมฮะอย่างอันนี้เห็นนะ มันก็คือใส่ตรงนี้คือเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะใส่ผิดอันนะครับเพราะว่ามันจะมีขนาดและเขี้ยวอยู่ถ้าเราใส่ผิดอันมันจะใส่ไม่ลงทันทีนะครับอันนี้มี2รูเราก็เอาอันที่มี2รูมาใส่นะ พอจะเห็นไหม เห็นไหมมี2รูมี2เขี้ยวนะฮะ ใส่เข้าไปอุ๊ยหล่นเดี๋ยวหายหาไม่เจอ อ๋อผมลืมไปอันที่จริงเราต้องแกะชิ้นนี้ด้วยนะ เอาก่อน อันที่จริงอ่ะเราต้องแกะชิ้นนี้ด้วยนะครับ นี่เอาชิ้นนี้ออกนะ แล้วตรงเนี้ยมันจะมีชิ้นของมันนะครับที่เป็นชิ้นที่ยาวกว่านะครับมาใส่นะก็ก่อนอื่นให้เราใส่ไอ้เขียวๆเข้าไปก่อน นะครับ อ่ะเราใส่เข้าไปได้นะครับเราก็เอาอีกชิ้นหนึ่งอ่ะยาวๆอ่ะคืออันเนี้ยมันจะมีให้เราเปลี่ยนเลยนะสองชิ้นเนี้ย ชิ้นสั้นอ่ะก็สำหรับใส่ตอนใช้ ไอ้แท่งเขียวๆยื่นออกมานะชิ้นสั้นส่วนชิ้นยาวใช้ตอนที่เราใส่สีเขียวแบนๆเข้าไปนะครับ ปึ๊บมันจะยื่นทับไอ้ตรงเนี้ยหน่อยนึงนะฮะเห็นไหม มันจะไม่เหมือนกันนะ ครับ เสร็จปุ๊บเราก็ไปใส่ตรงขานะครับ อันนี้ก็ใส่ง่ายเลยเพราะว่าขนาดมันไม่เท่ากันนะครับให้เราดึงไอ้ตัวปิดขาข้างหลังออกก่อนนะฮะ ออกมาก่อน แล้วก็ เอาชิ้นใหญ่ใส่ก่อนเลยนะครับ เหมือนกันนะฮะ มันจะมีเขี้ยวของมันอยู่นะครับสองเขี้ยวให้เราใส่ไปที่รูสองรูนี้นะฮะ และก็สุดท้ายอันนี้ก็เป็นสองเขี้ยวนะครับนี่เห็นไหม โอ้ช่างมัน ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็เอาอันเนี้ยใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ผมว่าเดาว่าถ้าเราถอดเล่นบ่อยๆมันจะหลวมแน่นอนชิ้นเนี้ยนะครับพอใส่กลับเข้าไปแล้วเราก็ดันมันกลับขึ้นไปแบบนี้ นี่มันก็จะเข้าที่แล้ว นะครับแค่นี้เองนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอใส่คืนให้หมดก่อนนะเอานะฮะทีนี้เราก็มาคุยกันเรื่องข้อดีข้อเสียนะครับของตัวนี้นะ สำหรับผมนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกของผมนะครับที่ผมได้ต่อตัวนี้นะฮะก็อย่างแรกเลยผมรู้สึกประทับใจกับตัวนี้ตรงที่เรื่องการประกอบนะครับมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับการประกอบ ก็มีเจ็บมือบ้างเล็กน้อยนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปจุดประกบก็ไม่ค่อยแน่นขนาดที่จะต้องใช้ผ้ากดนะครับยังแบบว่าใช้กับน้ำหนักมือกดได้นะครับแต่ผมว่าสำหรับคนที่ไม่เคยต่อก็น่าจะเจ็บมือแหละเพราะผมต่องานจีนมาเยอะไงนิ้วผมเลยมี skill นะครับอ่ะ แล้วก็จุดขยับของตัวเนี้ยทำมาค่อนข้างใช้ได้นะครับทำมาค่อนข้างใช้ได้ ไม่ดีอย่างเดียวคือตรงข้อมือนี่ตรงท่อนแขนท่อนเนี้ย คือถ้าอย่าง Gundam Wing อ่ะนอกจากที่มันจะขยับข้อศอกได้นะครับตรงแขนตรงเนี้ยมันยังสามารถหมุนได้อีกนะฮะแต่ตัวเนี้ยหมุนไม่ได้ นะครับเนี่ยตรงข้อมือตรงเนี้ยของ Gundam Wing อ่ะมันจะหมุนได้ตัวนี้หมุนไม่ได้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาก๊อปของ Bandai มาเหมือนขนาดไหนแต่ผมว่าตัวเนี้ยมันสวยอะรายละเอียดมันดีอะนี่ขนาดผมไม่ได้ตัดเส้นเลยนะ ผมไม่ได้ตัดเส้นไม่ติด decal เลยดิบๆเลยคือนี้ดิบจริงๆนะฮะมันยังได้เท่านี้เลยนะครับความสวยงามนี่ผมเรียกว่าผมให้เต็ม10อะความสวยงามนะฮะสำหรับตัวนี้แล้วก็ราคาถูกตัวนี้ราคาถูกนะครับ นะก็หากันเองนะครับบางร้านก็อยู่ประมาณ990ถึง 1,100 ประมาณนี้นะครับราคาไม่เหวี่ยงกันมากนะฮะ อ่ะ ข้อดีมันก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะถ้าเกิดให้พูดถึงข้อเสียนะครับหนึ่งเลยนะฮะข้อเสียของมันคือ แผงที่เป็น undergrade จริงๆแล้ว undergrade มันดีนะundergrade มันดีตัวเนี้ย undergrade เกือบทั้งตัวเลยประมาณ 70-80% เลยที่เป็น undergrade นะฮะ ส่วนที่ผมว่าไม่ดีอ่ะมันคือจุดของ โครงใน ที่เขาเอาไปทำเป็น undergrade นะฮะแล้ว มันต้องมาเก็บอีกรอบนึงอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ต้อง undergrade ก็ได้นะโครงในนะเพราะว่ามันอยู่ข้างในใช่ไหมประกอบแล้วมันก็ไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วยิ่งกว่านั้นคือเขาไปเชื่อมจุด ระหว่างชิ้นงานกับแผงเนี่ย เอาไปใกล้กับตรงที่มันเป็นรูเสียบกันน่ะนึกออกไหมฮะ แบบชิ้นที่ต้องประกบกันมันจะมีชิ้นหนึ่งที่เป็นลักษณะเหมือนตัวผู้ใช่ไหมฮะอีกชิ้นหนึ่งเหมือนตัวเมีย เขาเอาตัวผู้เนี่ยไป เขาเรียกอะไรเอาแผงอะไปเชื่อมติดกับใกล้ๆกับเดือยตัวผู้อะซึ่งคุณตัดออกมาจากแผงคุณก็ต้องเอาอาร์ตไนท์มาเก็บอีกรอบใช่ไหมฮะ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดเราทำไม่ดีอะ เราพลาดอะมันจะกลายเป็นว่าเราตัด ไอ้ตรงเดือยตัวผู้ไปด้วยอะนึกออกไหมฮะ ผมต้องขออภัยนะผมไม่ได้ถ่ายรูปไปเลยนะครับแต่ตอนต่อเจอเยอะมากเลย แล้วก็ลืมถ่ายรูปไว้นะครับอันนี้ขออภัยด้วยไม่งั้นจะเอามาให้ดูถ้าเจออีกจะเอามาให้ดูแล้วกันนะฮะ อ่ะแล้วข้อเสียของมันก็มีตรงไหนอีกก็มีตรงที่ ตรงเอวนะครับตรงเอว ช่วงระหว่างลำตัวนะฮะเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ ชิ้นเนี้ยนะฮะชิ้นลำตัว กับชิ้นที่เป็นเอวเนี่ยมันจะต้องมีรูเสียบกันประมาณ2รู นะครับตรงนั้นอะ ไม่แน่นเลยนะครับตรงเนี้ยที่มันแน่นเพราะผมกาวมันเลย เพราะว่าตรงนั้นเราไม่ได้ขยับอะไรมันนะฮะผมเลยกาวมันระหว่างชิ้นนี้กับชิ้นนี้เลยนะครับติดกันไปเลยแต่เอวอะยังบิดได้นะตรงชิ้นสีแดงเนี่ยยังสามารถเอี้ยวตัวได้นะครับ ตรงนั้นนะผมทากาวไปเลยเพราะว่ามีปัญหามากเลยพอเราผมจัดท่านะตรงนั้นนะหลุดประจำเลยตรงเอวอะแล้วมันทำให้น่าเบื่อนะครับ แล้วก็ ข้อเสียของตัวนี้ตรงไหนอีกนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เรา เอาชิลมาเล่นเนี่ยที่มันจะเป็นในพวกอะไรนะGN Bit เนี่ย มันค่อนข้างหลวมนะครับมันค่อนข้างหลวม เวลาเราประกอบเป็นชิลอ่ะเป็น GN ชิลเนี่ยก็ผมว่ามันประกอบยังไม่ดีอ่ะพูดง่ายมันดูหลวมๆไปหมดเลยนะครับ มันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็อาวุธหนักของตัวเนี้ยอย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยที่ทำเป็นดาบนะฮะ ทำเป็นปืนมั่งเงี้ยฮะ อาวุธมืออ่ะมันเอาอยู่นะหมายถึงมือมันเนี่ย ไอ้ตรงเดือยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ไอ้ตรงเดือยในมือตรงเนี้ยมันถืออาวุธอยู่นะครับแต่ ข้อมือมันอ่ะ รับน้ำหนักไม่ไหวนะครับเวลาที่เราติดอาวุธไปแล้วเนี่ยแล้วเราให้มันถืออาวุธมันจะตกตรงข้อมือมันจะเอาไม่อยู่มันจะหลุดนะครับตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับที่มันถืออาวุธไม่ได้นะครับ นะ ก็ข้อเสียที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับประมาณ4ข้อใช่ไหมผมคิดว่าตรงเนี้ย มันยัง ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่เอางี้ดีกว่านะครับเพราะเดี๋ยวจะหัวร้อนซะเปล่าๆนะฮะ เพราะว่าการประกอบตัวเนี้ย มันมีการคว้านด้วยนะฮะมีการเหลานิดนึงคว้านนิดนึงเพื่อการประกอบง่ายนะฮะ มันยังไม่ถึงกับว่าแต่เอาจริงๆอ่ะถ้าเราไม่เหลาไม่คว้านเราก็ประกอบได้นะตัวเนี้ยแต่อาจจะแน่นนิดนึงใช้แรงกดนิดนึงนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมไม่แนะนำให้มือใหม่นะครับที่ยังไม่เคยต่องานจีนอ่ะมาต่อตัวนี้นะ อันนี้เป็นความคิดของผมนะส่วนคนที่เคยต่องานจีนอยู่แล้วอ่ะก็คงไม่ยากนะครับนะ แต่ถ้าใครอยากได้ผมก็ไม่ว่าอะไรนะคุณอยากจะลองต่อดูคุณอยากได้เพราะมันราคาถูกแล้วมันได้ งานระดับเนี้ย นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ท่านเลยว่าจะเลือกต่อหรือเปล่านะฮะ ก็ เอาเป็นว่าคลิปเนี้ยผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะฮะตอนนี้ช่องเรา ครบ 1,000 แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมมาหาของแจกอีกแล้วนะครับก็ยังไงฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ